สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับอดีตมโนราดังของจังหวัดพัทลุงคือมโนราถวิลจำปาทองสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เล่าความหลังหน่อย
จะเล่าเรื่องอะไรไม่ทราบนี่
จำใจเหลืองอะไร
แรงตายนะอย่าแรงกลางไม่จับ
เร่งตายได้ โดราต้องเร่งตายจับซื้อต่างตายกับ
ค่ะ
เหลาตา อดีตเคยละมโนราฮัดกับใครไรปะเนี่ยเหล่าฟังที่ดู
อ๋อเด็กเริ่มเดิมที่7 ขวบ7
ครับ
ปีนี่ฮัดกับมโนรามึกค่ะมึกเมืองตรัง
ครับ
มึกโนราห้วยตำบลห้วยโตอำเภอที่เขา ตอนนั้นแกไปอยู่นครค่ะไปอยู่นครโดยฮัดมโนรา อ่า อะไรแล้วกลองคลาย
อืม
กลองคลืนอยู่ไทยสัมโพแล้วก็ ไปฮัดอยู่ที่ปากพูนหมู่กุดร่องหมู่กาวตรงนั้นด้วยค่ะแล้วก็ได้โอกาสก็แกกับพาไปฮัดด้วย เป็นเด็กผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ครับ
12 คนฮัดกัน
12 คนนี้ได้เป็นโนราดังกี่คน
ค่ะ สิบ เหลืออยู่คนเดียว
คนเดียวทวินเนาะตรงนั้นก็พอ
ค่ะคนเดียว ตรงนั้นก็เขาก็บางคนก็แต่งงานเป็นได้กับพวกข้าราชการมั่งเขาก็ไปทำสวนทำนา หน้าทำไรของเขา
ครับแล้วหลังจากนั้นพอฝึกซ้อมเสร็จแล้วไปอยู่กับคณะไหนมั่ง
พออยู่ได้2 ปีกว่าๆก็แกก็เสีย พอเสียได้แล้วก็ตายกพามาอยู่ที่โนรายกทะเลน้อยเนี่ย
ครับ อ๋อจ้าจ้า
มาฮัดอยู่ปีทุ่มพงพงชนะ
ครับ
ลูกก้องโนราเลือนเลน้อยพามาฮัดอยู่ที่บ้านตายก
ครับ
ตายกนี่แกก็ยังอยู่เลน้อยอยู่เลยตอนนั้นแกรุ่นเขานู่นแหละ
จ้า ครับ
ก็พอฮัดแล้วก็ทีหลังก็เรียนพลางไปโรงเรียนพลางพอว่าว่างแล้วกลับบ้านไปเรียนหนังสือพอว่างแล้วแกก็ไปรับมา กาดมั่งเรียนมั่งอยู่ปะนั้น
ครับจนจำนานครับโดรายก
ก็จำได้การรำกับโนรายก
ครับ
ก็
ถึงหลังจากนั้นไป
พอหลังจากนั้นอยู่กับตายกได้ประมาณ หลายปีนะคะอยู่แล้วประมาณ5
ครับ
ปีเกือบ6 ปีไป
ไปรำไปเดินซ้ายกับโดรายกอยู่นะ
ค่ะจะอยู่ไปมาไปมากับตายกพอทีหลังก็ไป รำอยู่ที่ วัดขนุนวัดขนุนที่ฐานุนแหละฐาปลาค่ายลานนุชไง
ครับ
กาโนราเติมก็ไปแข่งกลางวันแต่กลางคืนนั้นโนรายกรำก็เห็นว่าโนราวิ่งรำใช้ได้แต่แกข้อกับโนรายก ตายกว่า ว่ายไม่ได้ผมนี่วินเดอร์เราต้องไปหาพ่อแม่เขา มันอยู่ที่นี่อยู่ตั้งนานแล้วแหละเพียนก็โนราเติม แกง่ายประวัติไปเล่นกับแม่ว่าให้มารำโนรากับแก
อืม
แต่ไม่มา
ครับ ไม่อยู่กับโดราเติมไม่ได้
<laughs> ไม่มาไม่มาพอตอนหลังโนราเติมตามเองช่วงคุณปู่วัน รำเองไปเองแต่ได้มารำงาน
อยู่กับโดราเติมกี่ปี
มาตอนนั้นก็ มาเป็นโรงเล็กวันเล็กก็คือ วันที่อะไรจำไม่ได้แต่พอ2506ค่ะ
ครับ
เข้าที่วัดอุดมเขาเจ็ดชุน หนึ่งนั้นจำได้ค่ะมาปลม
อืม
โนราซี่เวียงนะก่อนชิ้น ซี่เวียงตรงนั้นก็ยังไม่เป็นโนราทะเลจริงกัน
ครับ
มารำอยู่นั้นเลยก็ตั้งแต่นั้นมาการอยู่กับเราเติมตลอดมาไม่ไปขนาดไหน
ประมาณกี่ปีอยู่กับโดราเติม
ตลอดเลยค่ะจนหยุดวงเลย
ตลอดเลยนะ อ๋อจนโดราเติมยุบวง
ค่ะ
นะครับหลังจากยุบวงโดราเติมแล้ว
เพราะว่า ลุงเติมตายก็ยังเตียวผ้ากันอยู่ยังเตียวผ้ากันอยู่เนี้ย
อ๋อ วินหวานเลย
ปาวินปาวาเตียวผ้าก็โนราช่วยได้เป็น ตัวแทนให้มั่งได้มั่งก็เตียวพับเตียวผ้ามีเติมน้อยนะเติมน้อยก็มาเติมคนนึงก็เตียวผ้าเล่นๆกันอยู่ปานนั้นแหละพอที่ล่างแกบอกว่าอีโมเดียวกูไม่ไหวแล้วอีหยุดแล้วแกเลยไปไม่รอด
ครับ
แต่ก็บอกว่าดีแล้วแกว่าทั่วไรก็เอา แกก็ให้นั่นแหละมีมุงชิงตับโปลงอะไรหมดมามานกันได้แกก็ให้มาปลอม
อืม
ก็มาเปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนไปเป็นคณะทวินสายพินจำปาทองทวินคือตัวเองและตึงสายพินนั้นลูกเจ้าจำปาทองชายนำคุณกงปลันช่วย
ครับ ใช่
ซิดเติมวินวัด
ครับ
เอาลงเติมบาวินไหวลัง
อ่า
<laughs> นั่นก็พอ2528ค่ะ ที่ตั้งวงมา
ครับ
จนถึงบัดนี้
อ่าแต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถจะไปรำได้แล้วใช่ไหม
ไม่ ตอนนี้ไปไม่ได้เลย โบกเมตายายว่าก็เพียง60 ปีโพนะรำเพียง60 ปีโพบัดซี่คุณแก่แล้ว
ใช่
แต่ตอนนี้มันหยางเข้าไป77อยู่แล้ว
ก็ได้เข้าว่ามีการต่อทายาทไหมเนาะ
76 เลย ตัวเลยค่ะตัว
อ่า
ให้กับล้านหลูของไทยปิน
ก็ แนะนำ แนะนำนิดนึงว่าร้านชื่ออะไรได้เป็น
นะ เจอ กฤษดาค่ะกฤษดานามสกุลพ่อก็กระรถป่าชาแต่ว่าเขามาจากกฤษดาจำปาทองของตาก็
ครับ
เปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่ว่าไอ้เขาเป็นโนราใหญ่สามารถทำครูทำได้แต่ต้องเพิ่มเติมคนเลย
ครับ
เราก็ยังเด็กมา
ครับอายุแต่ใดๆตอนนี้
21 ปี
อายุแต่ใดนะ
21 ปีค่ะ
ยังเรียนอยู่สิ
เรียนนาฏศิลป์อยู่กับตัวตอนนี้
อ๋อนาทินปันลุงนะก็มีโอกาสแล้วนะ
ค่ะ พอที่ตอนนี้ก็ฝึกร้อนเนี่ย
อืม
ค่ะ
จ้ะ
เนี่ย
ก็ได้มีทายาทสืบต่อมโนราทวินจำปาทองนะครับในโอกาสต่อไป
ค่ะ ค่ะค่ะ มีที่อย่างซิดที่รวมที่ม่านกันอยู่ก็คือโนราละไมซินนั้นที่ปูมึกซิดตายอกเหมือนกัน
อืม อืม
โนรานกน้อยกับซิดปูมึกซิดรวมครูกันนี่แต่ว่าคงไม่สามารถที่เอาลูกผู้ชายมาต่อยอดได้
จ้ะ ค่ะ
เราไม่มี มาผู้ลูกผู้ชายสืบต่อนะคะ
อ่าโอเคก็โดยทวินถือว่าโชคดีนะ
ค่ะ โชคดีค่ะเดี๋ยวมีล้าน
ได้มีโอกาสได้ล้านมาต่อยอดให้กับสืบสานเรื่องมโนราต่อเนาะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
พรานช่วยก็ไปไม่รอดแล้วเหมือนกัน <laughs> อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
90 แล้ว
ก็ไปตามกาลเวลาเนาะ
ตามกาลเวลาค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามีทายาทต่อยอดสืบสั้น โดราก็คงจะได้มีโอกาสนะครับรับใช้ประชาชนต่อไป
ค่ะ ยังมีครบทุกอย่าง
ข้อความคิดเห็นสักนิดหนึ่งว่าที่เราว่าได้ เป็นมรดกโลกหลังโดรานี่ความรู้สึกของโดราแบบโดราวินนี่มีความรู้สึกแบบหรือมั่ง
ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าสิ่งนี้นี่คือ เป็นใจมากับพวกนักแสดงพวกหนูราทั่วภาคใต้เราและตลอดมาเลยค่ะว่าทำพื้นที่ให้หนูราเราได้เป็นหนึ่งสักที่
ครับ
ค่ะตลอดเลยเลยก็บอกกับเด็กๆหนูก็อยากรังเกียจนะกับหนูรา รู้ไหมที่ทำงานเลยมาเลยฮัดให้หรือก็ไม่ใจเรียกโรงเหี่ยวตู้เงาตังเลยลูกมาฮัดรำกันแล้วก็มาฮัดทำลูกปัดลูกเลยเป็นชื่อต่อไป ได้มีอนาคต
ครับ
แบบ
เอาช่วงนี้พอดีผมจะทำร้อยปีเมืองเซกัก
ค่ะ
เล่าถึงการที่จะไปทำเทป เที่ยวพัทลุงเพราะมันมีคำว่า 2467 ใหญ่เด็ดขาดยังจำได้ไหม
<laughs> จำไม่ค่อยได้ <laughs> พอหลายปีเดี๋ยวนี้โนราวินไม่ลำเลยประมาณสัก10 ปีได้เลย
มันแต่ว่าบทกลอนน่าจะเอามาถองเล่นๆได้เนาะ
ช่างแต่ว่าปลัดเรือน <laughs> ปลัดเรือนว่าเข้าเสียไอ้ผ้าว่าเข้าเลยครับไม่ค่อยลำ
ไม่ได้ลำนะ
ครับได้ละ
ไม่ได้ลำแต่ยังขับกลอนได้ผมว่าเสียงอย่างดี
ครับได้ครับได้ค่ะ
ลองขับกลอนเป็นไตเติ้ลสักเล็กๆน้อยๆได้ไหมเสียงอย่างดีนี้ ลองสักนิดหนึ่งเป็นตัวอย่างให้ครับ
<coughs>
ครับชัดๆเราไม่ได้มีบงจริงตับกลองไร
ได้ ได้ได้
สักบทอะไรก็ได้ที่เป็นคติเตือนใจอะไรก็ได้
นึกไม่ออกในตอนนี้
กับนึกไม่ออกแล้ว
<laughs>
พอนึกไม่ออกก็ไม่ฝือ
โอ้นึกไม่ออกเลยว่าอะไรกัน
พอนึกไม่ออกไม่ฝือพอลืมบทนะครับส่วนมากก็แต่ก่อนเนี่ยจะขับเวงเวงเวงอยู่แล้วแต่ถ้าฐานจะ
การนั่นเลย กันเลย
ดูมโนราวินจำปาทองผมเว้นที่ร้านมินินซ่าก็ยังมีเนาะ
มี
ฐานไปห้าดูได้เลยมินินซ่าพัทลุงกับมีจำหน่ายเป็นเทปเป็นซีดีอะไรเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่นะครับไปเรียกห้าเรียกชายมโนราทพินได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ข้อความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะ